ที่มีเจตนาดีที่จะทำเพื่อสังคมของเรานะคะ ยินดีด้วยนะคะกับพี่กันเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพก่อนนะคะ พี่กันชูได้เลยนะคะอ๋อ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่กันกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ ไม่เคยมางานอย่างนี้เลยครับ ปกติจะไปอยู่ในป่าในเขาก็แปลกๆเหมือนกัน แต่ก็ดีใจมากๆครับ ก็ เป็นรางวัลที่ ผมภูมิใจมากๆ ที่ภูมิใจมากๆก็คือว่า ก่อนหน้านี้ผมให้ทีมงานถามว่าวันเนี้ย สิ่งที่ผมออกไปช่วยเหลือสังคม นะแล้วก็ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วครับว่ามันมีข่าวที่ อาจจะมี feedback ที่ไม่ดีกลับมา ทางงานยัง confirm ที่ยังอยากจะให้ผมอยู่ไหม ก็ได้รับคำตอบมาว่ายัง confirm ที่จะให้ผมอยู่ ผมดีใจมากๆนะ การที่เราออกไปช่วยสังคมหรือออกไปทำอะไรเพื่อ คนที่ลำบากยากจนหรือคนที่เขาลำบากเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดนะว่าเราก็คงไม่อยากได้อะไรหรอก แต่พอเกิดเหตุการณ์วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้คือ กำลังใจ กับการที่ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่ผมทำไปมันมีคนเห็นจริงๆ แล้ววันนี้ รางวัลนี้คือสิ่งที่เป็นการตอบ ในสิ่งที่ผมต้องการก็คือมันเหมือนเป็นกำลังใจและกำลังใจหนึ่งจากที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันหมดแรงและ รู้สึกไม่อยากทำแล้ว วันนี้มีคนที่ยังยืนยันที่อยากจะให้ผมไปต่อ แล้วก็เห็นในสิ่งที่ผมทำ ขอบคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจเป็นรางวัลที่ดีมาก เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะกลับไปทำต่อเลย ขอบคุณที่เห็นในผลงานนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกันจอมพลัง